พันษา อ่ะวันที่สองแล้ว
แม่ แม่ตั้งจับแบบนี้
ดูแม่มันเดี๋ยวหนูวันเอ๊ะ พัน
นน เลียกล้องเลียกล้อง ไหน นี่ก็จะ
อืม
คนเด้อ อ่ะให้เข้ามาหาตังค์เร็วแม่อย่าลืมไล่แหละโอเค
จับไปมันไม่เป็นไรหรอก อืม วันที่สองแล้ว อืม
แม่ แม่แรง อ้าวผู้ปูน ตั้งจับให้ โอ้ my god ระวังมันไอใส่หน้าเหมือนพี่นะไอตรงไหน
มาเร็วๆพันษา
ไอใส่หน้าพี่เลย
พันษา
โอ้เดี๋ยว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  ไปโอ้ เฮ้ยเออแม่จ๋า
พันษา ไหนล่ะ พันษา
ไม่เข้า
เฮ้ย อืม
อืม
อืม ไม่เป็นไรมันแค่ดมเฉยๆอืม
ดูหัวตั้งตาผมเบาไม้นะ จับตัวใช่ไหม
อืม
อันยัง ลุกขึ้น ลุกขึ้น แม่น่ารัก
อืม นี่
เดี๋ยวคอย
อืมเห็นไหม อ่ะจะลุกแล้วอ่ะลุกลุกลุก
อ่ะ อ่ะ แม่มันจะกินไม้เป็น ลุกขึ้น
ดีค่ะ
นี่
น้อง
น้อง
นี่คือ การวิ่งเล่นนะคะ น้องได้วิ่งเล่นแล้ว น้องร้องด้วย
เดี๋ยวแม่จะส่งไปให้นายเจี๊ยบดู นู่นไปจ้ะวิ่งแล้วนะ
ยายเมื่อกี้มันร้องเอง ไอ้เจ๊ ไม่ฟังหู
แม่บอกถ่ายแค่หนึ่งนาทีแล้วก็หยุด
ถ่ายที่อยู่ แล้วถ้าใคร